สำนักงานสถิติจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับสดช. ขอแนะนำศูนย์ดิจิทัลชุมชนตำบลผึ่งแดด สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้ยกระดับศูนย์ ICT ชุมชน ขึ้นเป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชนตำบลผึ่งแดด ในปี 2564 เฟส 1 เพื่อใช้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมของชุมชน ศูนย์ดิจิทัลชุมชนตำบลผึ่งแดด ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลผึ่งแดด ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมืองมุกดาหาร ผู้บริหารศูนย์ นายสุทัศน์ สุพร นายกเทศมนตรีตำบลผึ่งแดด ผู้ดูแลศูนย์ คุณไตรรงค์ ไวนิยมพงศ์ หรือพี่ตี๋ เมื่อทุกท่านเข้ามาในศูนย์ดิจิทัลชุมชน จะได้พบกับคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ห้องประชุม และอุปกรณ์ต่างๆ ที่ครบครัน การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการดำรงชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพ เช่น การขายสินค้าออนไลน์ การประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวชุมชน เป็นต้น เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที แล้วมาใช้บริการกันเยอะๆ นะคะ